ยอดที่ผมได้รับครั้งล่าสุดนี้นะครับผมอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งหกสองหนึ่งเจ็ดสาม บี ซี เอช นะครับผม ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับผมมาอัปเดตนะครับผมสำหรับการหาเหรียญดิจิตอลฟรีนะครับที่มีชื่อว่า Bitcoin Cash หรือว่า บี ซี เอช นะครับยอดที่ผมได้รับครั้งล่าสุดนี้นะครับผมอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งหกสองหนึ่งเจ็ดสาม บี ซี เอช นะครับผมผมจะได้รับเงินเนี่ยทุกสัปดาห์นะครับทุกวันอังคารนะครับก็จะมีเงินเข้าแบบนี้ตลอดนะครับสำหรับใครที่อยากจะมีเงินหรือว่าเหรียญดิจิตอลนะครับ Bitcoin Cash หรือว่า Litecoin นะครับทุกสัปดาห์ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับถ้าคุณไม่อยากพลาดการหาเหรียญฟรีต่างๆนะครับผมอีกหนึ่งเหรียญนะครับเป็นในส่วนของ Litecoin หรือว่า แอล ที ซี นะครับยอดนี้อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามห้าเก้าเก้าศูนย์สาม แอล ที ซี นะครับอันนี้เข้ามาวันเดียวกันนะครับแต่คนละเวลาแค่นั้นเองนะครับก็ได้รับจริงนะครับผมอันนี้เป็นในส่วนของกระเป๋า Bitkub ที่ผมใช้ในการรับเหรียญฟรีต่างๆนะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจนะครับในส่วนของแอปฟรีนะครับก็ ลิงก์สมัครวิธีการสมัครอยู่ด้านล่างนะครับทั้งสองแอปเลยนะครับผมจะแนบไว้ให้นะครับเข้าไปดูเข้าไปสมัครกันได้เดี๋ยวเราจะเข้าไปในตัวแอปนะครับเพื่อที่จะทำการอัปเดตให้ดูว่ามันสามารถถอนเงินได้จริงนะครับ สำหรับแอปที่ผมใช้ในการหาเหรียญฟรีนะครับก็คือแอปทั้งสองแอปนี้เลยนะครับซึ่งสองแอปนี้นะครับผมได้อัปเดตการหาเหรียญฟรีเนี่ยบ่อยมากนะครับซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยผมจะอัปเดตทุกสัปดาห์เลยนะครับแต่ผมเว้นช่วงไปช่วงหนึ่งนะครับที่ผมไม่ได้อัปเดตนะก็กลับมาอัปเดตให้เหมือนเดิมนะครับสำหรับการถอนเงินของแอปนี้นะครับกระเป๋าที่ใช้รับเงินจากแอปทั้งสองนี้นะครับผมคุณจะใช้กระเป๋าไหนก็ได้นะครับผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับมี Satang Pro Bitkub Bitazza Binance อ่า Coinbase นะครับ Coinbase ผมไม่ได้เอามาให้นะครับผมก็ใช้ได้ทั้งหมดเลยนะครับกระเป๋าไหนก็ได้นะครับที่มันสามารถรับเหรียญ Litecoin รับเหรียญ Bitcoin Cash ได้นะครับไปสมัครให้เรียบร้อยนะครับหรือว่าคุณจะสมัครทุกกระเป๋าเลยก็ได้นะครับโอเคเข้าไปดูที่แอปฟรี Litecoin ก่อนนะครับ โอเคนะครับผมสำหรับแอปฟรี Litecoin หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยเหมือนเดิมนะครับส่วนใครที่เป็นมือใหม่นะครับก็ควรที่จะศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเป็นข้อมูลพื้นฐานเกี่ยวกับการทำเหรียญดิจิตอลการหา Bitcoin การอะไรต่างๆนะคุณจะต้องมีความรู้พื้นฐานนิดนึงนะครับเพราะว่าเหรียญต่างๆนะครับผมมันมีมูลค่าที่ต่างกันนะครับทางแอปที่ถอนออกไปให้แบบออโต้นะครับก็คือยอดตามด้านบนเลยนะครับมันจะถอนให้ทุกวันอังคารแบบอัตโนมัติถ้าคุณสมัครแล้วก็กรอกลิงก์กระเป๋าไว้เรียบร้อยนะครับเมื่อเราทำยอดครบขั้นต่ำของแอปปุ๊บเนี่ยทางแอปเนี่ยมันก็จะจ่ายเงินให้เราแบบออโต้ทุกวันอังคารนะครับซึ่งเราไม่ต้องกดถอนเลยเรามีหน้าที่แค่เล่นอย่างเดียวนะครับแค่นั้นเองนะครับโอเค สำหรับวิธีการเล่นนะครับ มีทั้งหมด สี่ วิธีนะครับผม สี่ วิธี หนึ่ง ก็คือการเคลมทุกชั่วโมง กดอันแรกเลยนะครับ คลิปนี้จะไปไวนิดนึงนะครับผม แล้วก็กดเคลมด้านล่างเลยนะครับผม spin ไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าคุณยังไม่พอใจคุณก็ดูวิดีโอแล้วก็ spin ต่อไปได้เลยนะครับผม ถ้าคุณคิดว่าไม่ค่อยมีเวลานะครับ spin แค่หนึ่งครั้ง แล้วก็กดรับคะแนนได้เลยนะครับ นี่ กดรับไปนะครับ คลิปนี้จะไปไวนิดนึงนะครับผม เพราะว่าผมอธิบายวิธีการใช้บ่อยมากนะครับ ตามนี้นะครับ ส่วนเมนูที่สองนะครับ ตรงนี้จะเป็น Offer Wall นะครับ Offer Wall คืออะไร Offer Wall ก็คือการทำแบบสอบถามต่างๆเลยนะครับ ก็เข้าไปทำได้นะ ผมจะไม่ลองทำให้ดูนะ ก็ลองเข้าไปทำกันดูนะครับ ส่วนขั้นตอนที่สามนะครับ ก็คือการอ่าเคลมโบนัสนะครับ โดยการดูวิดีโอนะครับ ด้านล่างอันที่สามเลยนะครับ ลองเข้าไปดูนะ ผมจะไม่ดูโฆษณาให้นะครับผม อันที่สี่นะครับ ก็คือการอ่าแนะนำเพื่อนนะครับ อันที่สี่การแนะนำเพื่อนนะครับ เพราะว่าเมนูที่สี่เนี่ยมันก็เป็นการทำแบบสอบถามเช่นเดียวกันนะครับ Earn Mode แอล ที ซี นะครับ Playtime Offer Wall นะครับ ตัวนี้ก็ลองเข้าไปทำดูนะครับ Earn Mode นะครับ แอล ที ซี อันนี้น่าจะเป็นเกมมั้งนะครับ อันที่ห้านะครับ ลองเข้าไปทำดูนะ โอเคนะครับ มาดูที่รูปฟันเฟืองนะครับ ขั้นตอนที่สี่คือการแนะนำเพื่อนนะครับ วิธีการแนะนำเพื่อนนะครับ ดูที่คำว่า referral นะครับ ด้านล่างนะจะมีกรอบทั้งหมดสี่อันนะครับ ดูอันด้านขวามือนะครับ มันเขียนคำว่า referral นะครับ กดเข้ามานะครับ จะมีลิงก์ตรงนี้เนี่ยให้เราคัดลอกนะครับผม อ่า กด copy ไปนะครับ แล้วก็นำไปแชร์ตามช่องทางต่างๆ ได้เลยจะเป็นอ่า Facebook นะครับ ถ้ามีแฟนเพจเป็นของตัวเองเราก็แชร์ผ่านแฟนเพจ หรือใครที่มีกลุ่มมีสมาชิกในกลุ่มเยอะก็โพสต์ลงในกลุ่มนะครับ หรือกลุ่มงานออนไลน์ต่างๆ ก็ได้ใน Facebook มีเยอะแยะเลยนะครับ ลองเข้าไปโพสต์ดูนะ ส่วนขั้นต่ำการถอนเงินของแอปนี้นะครับ อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ ก็คือ ศูนย์ สอง ตัว แล้วก็เลขหนึ่งเนี่ยคือขั้นต่ำสำหรับการถอนนะครับ อันนี้คือผมครบขั้นต่ำและการถอนเมื่อถึงวันอังคารเนี่ยแอปมันก็จะถอนเงินให้เราแบบอัตโนมัติตามลิงก์กระเป๋าที่เราได้กรอกไว้นะครับ ถ้าเราไม่กรอกมันก็จะไม่ถอนให้ ถ้ามันไม่ถึงขั้นต่ำมันก็จะไม่ถอนให้นะครับผมประมาณนี้โอเคนะครับผมก็อยู่ในส่วนของแอป Bitcoin Cash เป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับแอปนี้นะครับก็เหมือนกันนะครับ วิธีการใช้งานเหมือนเดิมเลยนะครับ เหมือนกับแอปฟรี Litecoin เลยนะครับ ในแอปนี้ผมจะอัปเดตแค่การถอนเงินให้ดูนะครับ ประวัติการถอนนะครับ เพราะว่าวิธีการใช้งานเนี่ยมันเหมือนกันนะครับ ตามที่ผมได้อธิบายไปเมื่อกี้เลยนะครับ เหมือนกันเป๊ะนะครับ เพราะว่ามันเป็นแอปของค่ายเดียวกัน รูปแบบการใช้งานเหมือนกันนะครับ มาดูที่รูปฟันเฟืองนะครับ ไปที่ Payment History นะครับผมนี่ขั้นต่ำนะครับ อันแรกเลยนะ วันที่หนึ่งนะครับ มิถุนายนนะครับ เป็นวันอังคารนะครับผมก็ยอดตามนี้ที่ถอนไปนะครับสำหรับแอป Bitcoin Cash นะครับผมขั้นต่ำนะครับอยู่ที่ ศูนย์ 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 สามตัวนะครับ หนึ่งหมื่น นะครับผมสำหรับขั้นต่ำของแอปนี้นะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่น ซาโตชินะครับเมื่อเราสะสมครบ หนึ่งหมื่น นะครับผมมันก็จะถอนให้แบบออโต้เหมือนกันนะครับถ้าเรากรอกลิงก์กระเป๋าไว้ส่วนการแนะนำเพื่อนก็เราจะได้ค่าแนะนำนะครับหรือว่าค่าคอมมิชชั่นนะครับอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ จากเพื่อนถ้าเพื่อนอ่าเล่นหรือว่าใช้งานแอปนะครับ เราจะได้รับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเพื่อนสมัครเพื่อนไม่เล่นเลยอันนี้เราจะไม่ได้นะครับผมเพื่อนต้องเล่นด้วยนะครับโอเคนะครับสำหรับแอปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับ